สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ เริ่มต้นกันที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการชื่นชมกศน IDOL เมืองชลบุรี เป็นแบบอย่างที่ดีไขว่คว้าโอกาสการเรียนรู้ทุกช่วงวัย อย่างมีความสุขเต็มภาคภูมิค่ะ ดรกนกวรรณวิลาวัลย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการร่วมเป็นพิธีกรกิตติมศักดิ์ในรายการไลฟ์สดกศนโชว์ by ครูพี่โอทาง ETV Channel พร้อมเจาะใจไขชีวิตสองกศน IDOL เมืองชลบุรี และนำเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากการส่งเสริมอาชีพของครูกศน ณ ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริ ตำบลบางพระ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวตอนหนึ่งว่า กศน IDOL ทั้งสองท่านได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับนักศึกษากศนทุกคนในการมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตนเองเพื่อให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ทั้งยังได้บอกเล่าถึงเรื่องราวของความภาคภูมิใจที่ได้เรียนกศนจนประสบความสำเร็จทางการศึกษาและชีวิต ทั้งยังได้ประวารณาตัวที่จะเป็นวิทยากรและประสานงานในทุกมิติเพื่อให้ผู้เรียนกศนได้พัฒนาตัวเองและเป็นการแสดงให้เห็นว่าการเรียนกศนไม่ยากเกินกว่าที่ไขว่คว้าความสำเร็จ ขอเพียงทุกคนมีวินัยใฝ่รู้ มีความก้าวหน้าในทุกเส้นทางที่เลือกเดินด้วยความสุขและกำลังใจที่ดี และมีความภาคภูมิใจในตัวเองเสมอ ดังเช่นกศน IDOL ทั้งสองท่านที่สามารถประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้ จากนั้นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้นำเยี่ยมชมสินค้าพรีเมียมกศนชลบุรี ภายใต้แบรนด์โอนี่ของกศน ซึ่งเกิดจากการที่กศนชลบุรีได้เข้าไปส่งเสริมการเรียนรู้ การเพิ่มช่องทางการค้าออนไลน์ พัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์ที่มีความทันสมัย จนทำให้ผลิตภัณฑ์ที่มีความโดดเด่นและอัตลักษณ์ตามบริบทพื้นที่ในหลากหลายมิติแล้ว ยังสามารถตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้ามากยิ่งขึ้น อาทิ น้ำพริกขุนชาย กศนอำเภอเมืองชลบุรี มาบริงอาร์ต กศนอำเภอสัตหีบ ผ้าบาติก กศนอำเภอบ่อทอง ผลิตภัณฑ์กิฟต์ช็อป กศนอำเภอเกาะสีชัง และจักสานฉลอมปิ่นโต กศนอำเภอพนัสนิคม นอกจากสินค้าที่แนะนำให้ทุกท่านได้เห็นในวันนี้แล้วนะคะ ก็ยังมีสินค้าอีก เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วไทยค่ะ ที่มีสตอรี่ความเป็นมาที่บอกเล่าถึงเรื่องราว กว่าจะมาเป็นสินค้าพรีเมียมกศน ว่าต้องผ่านอะไรกันมาบ้าง และอะไรที่จุดประกายให้พวกเขาได้เห็นช่องทางแห่งอาชีพ รวมถึงการให้บริการการเรียนรู้เพื่อพัฒนาอาชีพในกศนใกล้บ้านทุกท่านทั่วประเทศ เพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนค่ะ